สวัสดีค่ะคุณเตยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาทำอะไรที่โรงงานแต่เช้าค่ะวันนี้
มาทำงานค่ะ เดี๋ยวนะ
เรารับสายก่อนก็ได้ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ
โอเคคุยกันต่อค่ะ
คุยกันต่อ
วันหยุดก็ยังทำงานเหรอคะคุณเตย
ใช่ค่ะ วันหยุดก็มาทำงานค่ะ เดี๋ยวรีบเข้าไปข้างในโรงงานก่อน เดี๋ยวมาบอกว่าเตยจะมาทำอะไรค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณเตยต้องเปลี่ยนชุด ต้องเฉลยแล้วว่าวันนี้มาทำอะไร
มาเช็คสินค้าค่ะ ก่อนรับสินค้าจริงค่ะ
แอบออกสินค้าใหม่อีกแล้ว
ใช่แล้ววันนี้เตยออกไฟเบอร์ตัวใหม่มาค่ะ ชื่อพีชเวจจี้ไฟเบอร์
เออ
กับพีชเลมอนเอส
นี่
แอบบอกแอบบอก
คิดยังไงถึงทำไฟเบอร์คะ
ที่ทำตัวนี้ก็เพราะอยากแก้ปัญหาเรื่องขี้ของตัวเอง เตยเป็นคนที่ขี้ไม่ออกเลยค่ะ ก็เลยเนี่ยแอบซุ่มทำมาสักพักแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมาเช็คสินค้าครั้งสุดท้ายก่อนรับสินค้าค่ะทำมาสองสูตรเลยเป็นสูตรรสกลิ่นแอปเปิล celery กับกลิ่นชามะนาว ตัวชามะนาวนะก็คือจี๊ดจ๊าดสดชื่นมากๆเลย
คุณเตยยั่วน้ำลายมากเดี๋ยวต้องพาไปดูแล้วนะเดี๋ยว
มาเดี๋ยวพาไป
แอบเห็นคนเหมือนมือสั่นตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากๆ ดีใจมากๆ จะได้เจอน้องๆแล้ววันนี้
แล้วน้องๆกี่คนเนี่ยคะวันนี้
ล็อตแรกผลิตมา สองหมื่นหกพัน กล่องค่ะ เตรียมมาตำกันด้วยนะทุกคน
นี่คล่องแคล่วคล่องแคล่ว
คล่องแคล่วค่ะมาบ่อย
ทำไมเป็นเจ้าของแบรนด์ต้องมาโรงงานบ่อยขนาดนี้คะเนี่ย
ตัวนี้ค่ะเตยตั้งใจทำมากๆ แล้วก็มาคุยกับพี่อาดีเรื่องสารสกัดว่าตัวไหนดีตัวไหนเด็ดที่จะช่วยเรื่องปัญหาการขับถ่ายของเราอะนะคะ ก็เลยต้องมาคุยบ่อย ก่อนถึงมือลูกค้าเราต้องคัดสรรอย่างดีเลยค่ะ
สุดปัง
สุดปังไปเลยนี่ถุงมือเล็กหรือมือเราใหญ่ ใช่ไหมได้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปห้องบรรจุกันค่ะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวไปคุยกับพี่อาดีกันก่อนนะคะ ว่าสารสกัดที่เราคัดสรรกันมาเนี่ยเด็ดขนาดไหนค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะสารสกัดเด็ดของพิษเวจจี้ไฟเบอร์ค่ะ ต้องตัวนี้เลยค่ะ ตัวฟอสนะคะ
ไฟเบอร์ค่ะที่มีคุณสมบัติละลายน้ำได้ แล้วก็เป็นพรีไบโอติกช่วยยับยั้งการเติบโตของจุลินทรีย์ที่มันมีอันตรายต่อระบบกระเพาะอาหาร
ตามด้วยแอปเปิลค่ะ
แอปเปิลมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ นอกจากมันจะช่วยเรื่องการขับถ่ายแล้วมันจะบำรุงผิวด้วย แล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ของร่างกายด้วยค่ะ
คือสารสกัดเราคัดสรรอัดแน่นมามากๆ เดี๋ยวไปดูอีกรสชาติหนึ่งค่ะ เป็นพิษเลมอนเอสค่ะ สารสกัดตัวนี้ก็จะเป็นหลักเหมือนกันถูกไหมคะ แล้วก็จะมีสารสกัดจากส้ม
เขาจะมีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ
ตัวมะนาวที่เป็นแบบจุดเด่นที่เราใช้ในกลิ่นนี้เลยค่ะ
มะนาวอ่ะจะช่วยเรื่องการลดการอักเสบ แล้วก็จะมีฤทธิ์ในการต้านเซลล์มะเร็งค่ะ
เดี๋ยวจะชิมทั้งรสพิษเวจจี้ไฟเบอร์และพิษเลมอนเอสเลยค่ะ
กว่าจะได้ออกมาเป็นรสชาตินี้เนี่ยนานไหมคะ
เรา test กันมาหลายรอบหลายเดือนกันมากเลยค่ะกว่าจะรสชาติลงตัวและอร่อย ไม่ได้แบบเหม็นคาวเหม็นเขียวเลย สีเขียวนี้ก็จะเป็นกลิ่นแอปเปิ้ลกับเซอรี่นะคะ สีเขียวดูดซับ <laughs> มามาเดี๋ยวให้ทีมงานมาลองชิมดูค่ะ กินหอมไหม เป็นไง อร่อยไหม
หอมมาก
ไม่มีกลิ่นผักเลยใช่ไหมไม่เหม็นเขียวเลยไหม
อร่อยเติมอีก
เติมอีก เอาเติมอีก
อันนี้เก็บแต่ว่าเอาแก้วนั้น
เอาแก้วนั้น เอาแก้วนั้นเลย อืมอร่อยมากๆ กินกี่ครั้งก็อร่อยไปเดี๋ยวเราไปลองชิมชามะนาวกันค่ะ โอ้ยดูสีสิ สีสวยมาก เดี๋ยวดูการคนนะคะ เป็นผงที่แบบละเอียดมากๆเลยค่ะ ตัวนี้จะละลายน้ำได้เร็วมากๆ ไม่เป็นก้อนเลย อืมเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดสดชื่นมากๆเลยอืมเปรี้ยว
เดี๋ยวเราไปดูอะไรกันต่อดีคะคุณเตย
เดี๋ยวเราจะไปดูที่ห้องผลิตค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยกำลังน้องกำลังทำงานกันอยู่เลย นี่คือขั้นตอนการบรรจุซองนะคะ ของพิษเลมอนเอสค่ะ เอาล่ะสินค้าตอนนี้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขนกลับบ้านไปเลยค่ะ ปะ นี่ค่ะมาแล้วค่ะน้องๆนะคะ เตรียมส่งเลยค่ะล็อตแรกนะคะทำเล่นๆเลยค่ะ สองหมื่นหกพัน กล่องนะคะ
ทำเล่นๆยัง สองหมื่นหกพัน กล่องเลยเหรอคะ
ใช่ยังไม่ได้สกรีนกล่องเลย อันนี้ทำเล่นๆล็อตแรกเลยนะคะ ตื่นเต้นมากๆเตรียมขนกลับบ้านเลยค่ะ พี่คะมาได้เลยค่ะ นี่ขนขึ้นรถได้เลยค่ะ ไปชลบุรีกันค่ะ ไปออฟฟิศชลบุรีค่ะ ประคองนะพี่อย่าให้น้องถลอกนะ อย่าให้น้องมีรอยนะ ขึ้นรถไปเลยจ้ะแม่
ไหนคุณเตยขอดูหุ่นหน่อยเห็นว่าเออนี่ก็คือแบบ
นี่คือหุ่นปัจจุบันนะคะ เปลี่ยนจากไซส์ L นะคะ เป็นไซส์ S ดูชุดก็คือต้องเย็บนะคะ น้ำหนักจาก ห้าสิบเจ็ด ตอนนี้ให้ทายเหลือเท่าไหร่
ห้าสิบ
ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้เตยน้ำหนักเหลือ สี่สิบห้า ค่ะ ลดไป สิบสอง กิโลเลย จากการทดลอง test นะคะ พิษเวจจี้ไฟเบอร์กับเลมอนเอสทำไมถึงมี สอง สูตร เพราะเราเป็นคนชอบกินของอร่อย เราก็อยากได้กินของอร่อยหลาย ๆ อย่างเงี้ย ก็เลยทำมา สอง สูตรนี้เลยค่ะ พี่ทั้งหมดนี้ หนึ่งร้อยสิบสี่ กล่องใช่ไหมคะ ใช่ครับ สู้ๆพี่ เชียร์อยู่เชียร์อยู่เป็นกำลังใจให้ mini heart ให้เลย กล่องสุดท้ายแล้วค่ะ ปิดเลยค่ะ ปิดประตูได้เลยค่ะ
เย้
เย้ โอเคเย้
พร้อมส่งสู่
ปาค่ะ รีบไปค่ะปาค่ะ
ไปไหนเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปเลยเหรอคะคุณเตย
ไปค่ะ ต้องรีบไปค่ะ เมื่อกี้กินพิษเวจจี้ไฟเบอร์ไป ไปขี้ก่อนค่ะ ไปขี้ที่บ้านก่อนค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณเตยสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
คุณเตยสวัสดีค่ะ